หลังจากที่เจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศเข้าพิธีวิวาห์เราจะเห็นโมเมนต์ชีวิตคู่ของงอพวกเขาบ่อยขึ้นผ่านโซเชียลส่วนใหญ่มักไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับสนุกสนานแต่ล่าสุดกลับเจอดราม่าเมื่อมีช็อตหนึ่งของช่วงเวลาไลฟ์เจมส์จิบอกจะเล่นกีตาร์ให้โฟมฟังสาวโฟมตอบกลับบอกว่าไม่เอาขี้เกียจฟังไม่ชอบเมื่อหนุ่มเจมส์จิบอกฟังหน่อยเหอะเพลงเดียวโฟมย้ำว่าไม่เอาก็ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองไหมอะ ทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างคอมเมนต์เดือดสนั่นโซเชียล อาทิ ดูกิริยาน้องพยอหลายครั้งแล้ว ถ้าพชพูดแบบนี้บ้าง ไม่ว่าจะอยู่กันสิบปีหรือยี่สิบปีสนิทกันแค่ไหนการให้เกียรติคนรักของเราต่อหน้าคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญและควรทำที่สุดนะคะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ ใกล้กันจนดูแคลน นี่คือคนที่ผู้หญิงหลายๆคนอยากครอบครองเลยนะคะได้ครอบครองแล้วช่วยรักษาน้ำใจเขาหน่อย อุตส่าห์ได้เป็นคนที่เขาเลือกนะคะ หวังว่าอยู่กันได้นานนะ ทำไมฉันสงสารเจมส์จิของฉันนนน เจมส์ความอดทนสูงมากกกกเห็นทุกคลิป บางเม้นบอกเขาขี้อายแต่ถ้าตามดูทุกไลฟ์คุณเขาช็อตฟีลเจมส์ยิ้มแห้งทุกไลฟ์อะ